อันนี้ก็เพิ่งรู้นะคะทุกคนว่าการที่ปลูกถั่วอยู่ใต้แสงไฟที่มีแสงส-สว่างตลอดทั้งคืนแบบนี้เขาไม่ติดฝักนะคะทุกคน เคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่พูดต่อๆกันมาเนาะว่า เวลาปลูกพืชที่จะต้องกินลูกกินผลอะไรพวกนี้นะคะ อยู่ใต้แสงไฟ แม้กระทั่งนาข้าวนะคะ ที่มีแสงสว่างมากเกินไปก็ไม่สามารถออกรวงได้อะไรประมาณนี้ แต่เราก็ไม่ค่อยเชื่อเนาะ เราก็เลย ตรงนี้มันมีไฟของเทศบาลนะ แล้วเราก็ลองปลูกถั่วดูสิ เพราะว่าตรงนี้มันกลางวันมันก็สว่างอยู่แล้วนะคะ แสงแดด พอตกกลาง กลางคืน ตรงนี้มันเป็นไฟของเทศบาลนะคะ มันจะสว่างตั้งแต่หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ถั่วก็ไม่ได้พักผ่อนเลยว่างั้นเถอะ กลางวันก็แสงแดด กลางคืนก็แสงไฟ สุดท้ายแล้วมีแต่ใบที่แบบว่างามมากๆนะคะ ก็เลยจำใจต้อง รื้อทิ้ง เพราะว่าตรงนี้ปลูกตั้งแต่เดือนกันยานะคะ ตอนนี้ก็ปลายตุลาละ ยังไม่มีวี่แววว่าจะติดฝักอะไรเลยนะคะ ไม่มี ว่าจะติดดอกเลย หรือไปก็สังเกตไปนะคะว่าตรงข้อตาที่เขาควรจะติดดอกเนี่ย ไม่ ไม่ใช่ดอกนะคะ แต่เป็นช่อใบเล็กๆแทนนะคะ แบบนี้ค่ะ เสียดาย หรือไปก็คิดเสียดายไปนะคะ เพราะว่าเป็นถั่ว สวย สวยมากนะคะ ปกติปลูกถั่วนี้จะมีแบบมีเพลี้ยมีอะไรมาตอมนะ แต่อันนี้ไม่มีเลย ใบเขียวสดชื่น มองดูแล้วก็รู้สึกเสียดาย แต่ก็จำใจต้องรื้อทิ้งเนาะ ทำไงได้ล่ะ ปล่อยไว้ก็เสียเวลา เพราะว่าไม่ติดฝักเราก็ต้องรื้อทิ้ง ตรงนี้ก็ต่อไปก็จะปลูกแค่ผักกินใบพอนะคะ พวกผักกาด พวกคะน้า สงสัยสว่างแค่นี้ยังไม่พอ เมื่อวันก่อนเขามาติด หลอดไฟให้เพิ่มนะคะ ข้างหน้าบ้านตอนนี้มี สี่ห้าหลอด สว่างเต็มที่ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนอย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าการที่เราจะปลูกพืชกินผลกินฝักอะไรแบบนี้ก็ไม่สามารถที่จะปลูกตรงที่มีแสงสว่างมากเกิน ปลูกถั่วปลูกแตงครั้งต่อไปเราจะไปปลูกที่มุมหลังบ้านแล้ว ปลูกตอนแรกเห็นงามงาม เราก็อุตส่าห์ทำค้างให้ซะสวยเชียว ก็ว่าอยู่ทำไมถั่วเลื้อยแบบ ใบนี่ ยอดใหญ่มากใบสวยที่ไหนได้ เขาจะไม่ติดฝักนี่เอง เออ ไปเก็บเก็บเก็บค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปปลูกที่อื่นกัน มุมหลังบ้านนู่นละค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ